สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับพามาเที่ยวที่วัดสามัคคีธรรมนะครับ ลาดพร้าว 64 นะครับผม เดินเข้ามาก็จะเจอรูปอดีตเจ้าอาวาสอยู่ทางด้านหน้านะครับ เราเข้ามาไหว้พระกันในวิหารนะครับ ซึ่งวิหารแห่งนี้นะครับก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะครับ ก็หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อโตนะครับ แล้วก็เจ้าแม่กวนอิมสีเขียวนี้นะครับผม ซึ่งก็สามารถมาถวายสังฆทานณวิหารแห่งนี้ได้ด้วยนะครับ เดินถัดเข้ามาด้านหลังนะครับ จะเป็นกุฏิเก่าของอดีตเจ้าอาวาสนะครับ ซึ่งท่านได้มรณภาพไปแล้วนะครับ ก็สามารถมากราบสรีระท่านได้นะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังครับในโรง โดยที่ท่านมรณภาพเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พศสองห้าหกสอง นะครับ เวลาตีสามสี่สิบนาทีนะครับ สิริอายุ เก้าสิบ ปี เจ็ดสิบ พรรษานะครับ ซึ่งท่านก็คือพระครูสิริธรรมรัตน์นะครับ หรือหลวงปู่หล่ำนะครับ ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสนะครับ แล้วก็เกจิอาจารย์นะครับ ที่มีชื่อเสียงรูปหนึ่งครับ ของกรุงเทพมหานครนะครับผม ก็จะมีตู้โชว์วัตถุมงคล ซึ่งท่านได้ปลุกเสกไว้นะครับ หลายๆรุ่นนะครับ ไว้ให้ได้รับชมกันด้วยนะครับ ซึ่งตามประวัติแล้วเนี่ย หลวงพ่อหล่ำนะครับ ท่านเกิดที่ตำบลบางยะแพรกนะครับ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการนะครับผม ก็สามารถเข้ามากราบสรีระท่าน แล้วก็รับชมวัตถุมงคลของท่านนะครับ รุ่นต่างๆของทางวัดนะครับ ก็มีมากมายหลายรุ่นนะครับ ที่มีชื่อเสียงก็เช่นตุ๊กแกนะครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับ หรือว่าท้าวเวสสุวรรณของท่านนะครับ ก็ได้รับความนิยมอยู่นะครับ ก็สามารถมารับชมได้นะครับ โดยที่ท่านก็เป็นเกจิอาจารย์นะครับ รูปหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับผม หลวงพ่อหล่ำนะครับ ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเผยนะครับ แห่งวัดบางยะแพรกนะครับ แล้วก็หลวงพ่อคืนนะครับ วัดสังโฆนะครับ ซึ่งก็ได้ร่ำเรียนวิชาจากทั้งหลวงพ่อเผย แล้วก็หลวงพ่อคืนนะครับ มีวัตถุมงคลมากมายนะครับ โดยเฉพาะตุ๊กแกนี่ครับ ท่านก็ร่ำเรียนมาจากหลวงพ่อคืนนะครับ ถ่ายทอดให้ท่านนะครับ ท่านก็มาปลุกเสกนะครับ ตุ๊กแก จนมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ก็ได้จัดแสดงอยู่ในบริเวณที่ตั้งสรีระของท่านนะครับ ในกุฏิหลังเก่านะครับ โดยในปีพศสองห้าหนึ่งศูนย์นะครับ ชาวบ้านแถบลาดพร้าวกรุงเทพนะครับ ได้นิมนต์ท่านมาช่วยสร้างวัดและพัฒนาวัดสามัคคีธรรมแห่งนี้นะครับผม จนในปีพศสองห้าหนึ่งสอง ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสนะครับ ภายในวัดนะครับก็จะมีวัตถุมงคลให้เช่านะครับผม ก็สามารถมาเช่าหากันไปบูชาได้นะครับ มีทั้งของเก่านะครับ แล้วก็ของใหม่นะครับ ทั้งที่ท่านหลวงปู่หล่ำนะครับ แล้วก็ที่สร้างใหม่ขึ้นมานะครับผม ด้านนอกนะครับ บริเวณรอบๆวัดก็จะมี พระพุทธรูปและก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ ให้กราบไหว้บูชานะครับ โดยที่วัดสามัคคีธรรมแห่งนี้นะครับ มีเนื้อที่ สิบ ไร่ สี่งาน สิบสี่ ตารางวานะครับ ด้านนอกก็ดูร่มรื่นนะครับผม ด้านนอกบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ให้ กราบนะครับ รวมถึง รูปปั้นของสมเด็จโตแล้วก็หลวงปู่ทวดนะครับผม ก็สามารถมากราบไหว้ขอพรกันได้นะครับ ทางวัดก็มีที่จอดรถนะครับ กว้างขวางสะดวกนะครับ แล้วก็วัดก็ค่อนข้างจะเงียบสงบนะครับ ถัดมาด้านหน้านะครับ ก็จะมีศาลของ องค์พระพิฆเนศนะครับ อยู่ทางด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราเดินไป กราบไหว้บูชากันนะครับ โดยที่ศาลาแห่งนี้นะครับ ก็มีองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับ รวมถึงนะครับ ไอ้ไข่นะครับ ราหูนะครับ หมอชีวกะนะครับ แล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับผม ให้กราบไหว้ขอพรได้นะครับ ก็จะอยู่รวมกันบริเวณ ด้านหน้าของทางวัดเลยนะครับ เป็นไม้แกะสลักนะครับ ของเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ ก็สวยงามมากทีเดียวนะครับ จากนั้นเราเดินกันไปต่อนะครับ บริเวณวัดค่อนข้างจะมีเนื้อที่กว้างพอสมควรนะครับ ถือว่าเป็นวัดในกรุงเทพที่ มีเนื้อที่มากอีกวัดหนึ่งนะครับ เดินถัดมานะครับ ก็จะเจอศาลตรงนี้ก่อนนะครับผม เป็น รูปปั้นศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ ด้านหน้าที่เห็นเป็นพระอุโบสถนะครับ ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็จตุโลกบาลนะครับ เราเดินไป ไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งก็ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของวัดนี้เลยนะครับ พระศิวลีนะครับ ถัดมานะครับ หน้าโบสถ์นี้ก็ยังมี องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็ท้าว ธตรฐนะครับ รวมถึงท้าววิรุณปักษ์แล้วก็ท้าววิรุณหกนะครับ ถือว่าเป็นรูปปั้นขนาดใหญ่เลยนะครับ ซึ่งท้าวเวสสุวรรณนั้นก็มีมานานแล้วนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับ ขวามือนี้นะครับ ก็จะเป็นท้าววิรุฬหกนะครับ ซึ่งก็อยู่ในหนึ่งในสี่ของจตุโลกบาลนะครับ รูปปั้นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งก็ ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ของวัด นี้นะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณขนาดใหญ่นะครับ โดยท้าวเวสสุวรรณนะครับของวัดนี้นะครับ ก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ มีประสบการณ์มากมายนะครับ ซึ่งชาวบ้านละแวกนี้นะครับ ก็จะมา กราบไหว้ขอพรกันอยู่ไม่ขาดสายนะครับ ซึ่งสร้างในสมัยที่หลวงพ่อหล่ำท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็จะเป็นรูปปั้นขนาดใหญ่นะครับ อยู่หน้าพระอุโบสถนะครับ พระอุโบสถด้านหลังนะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีความสวยงามมากนะครับ ซึ่งก็ได้สร้างขึ้นแทนหลังเก่านะครับ จะเปิดให้เข้าไปกราบไหว้พระประธานด้านใน ในช่วงงานประจำปีนะครับ ถ้าวันปกติก็จะไม่ได้เปิดนะครับ ด้านข้างพระอุโบสถก็จะมีศาลเจ้าจีนนะครับ แล้วก็โรงเจนะครับ เนื่องด้วยหลวงพ่อหล่ำนะครับ ท่านก็มีเชื้อสายจีนนะครับ ก็จะสร้างเป็นศาลเจ้านะครับ แล้วก็โรงเจ ไว้ทาง ด้านข้างนี้นะครับ ด้านในก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ แล้วก็เทพเจ้าต่างๆนะครับ ช่วงที่ผมมาก็ไม่ได้เปิดนะครับ ก็เลยไม่ได้เข้าไปถ่าย บรรยากาศภายในให้ได้รับชมกันนะครับ ท่านใดอยู่บริเวณใกล้เคียงกับวัดสามัคคีธรรมนะครับ ก็สามารถเข้ามากราบไหว้ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณได้นะครับ ซึ่งก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ครับผมแล้วก็คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ